สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนามังกรในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคม 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์และคอมเมนต์ใน channel นะคะ เราลองไปอัปเดตสถานการณ์แล้วก็ Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดชาวมังกรในช่วงนี้เป็นอย่างไร ชาวมังกรนะคะ Judgment Nine of Wands Ace of Cup โอเคนะคะ ชาวมังกรเนี่ย ในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเลยนะ มี Ace of Cup ขึ้นมานะคะ ใน Energy ของคุณแล้วก็ในสถานการณ์ด้วยนะคะ แสดงว่าค่อนข้างจะแน่ชัดนะคะ ตอนนี้ชาวมังกรนะคะ อาจจะมีเรื่องของ การ fall in love นะคะ การตกหลุมรักหรือว่าในหัวใจคุณเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนั่นเองนะคะ ความรักที่กำลังจะสดใส นะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีการที่ต้องผ่านอุปสรรคบ้างนะคะ Nine of Wands ผ่านอุปสรรคต้องมีความเสี่ยงในเรื่องราวของความรักนะ อาจจะมีในเรื่องของ ความมี passion นะมีแน่ๆนะคะ ในเรื่องของความรักครั้งนี้มีทั้งความรักทั้งมี passion นะ แต่ว่ามันเหมือนในสถานการณ์เนี่ยมันมีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคเข้ามาเหมือนกัน ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นช่วงที่โอเค การสิ้นสุดการรอคอย การให้โอกาสนะคะ แล้วก็อาจจะรวมถึงการที่คุณจะได้ตื่นรู้หรือว่าค้นพบนะตัวเองต้องการอะไรในเรื่องของความรักนั่นเอง นี้เราลองไปดู energy ของเขาคนนั้น คนที่คุณอาจจะ เกี่ยวข้องด้วยนะคะ เป็นมีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เราลองไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้าง ขอทราบตัวตน energy เขาคนนั้น เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย Seven of Wands The Hermit และ Queen of Pentacles นะคะ พลังงานชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรและโดยเฉพาะราศีกัน เขามีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ทำไมปัญหาอุปสรรคมันค่อนข้างเยอะจังเลยนะคะ อุปสรรคขวากหนามที่จะต้องฝ่าฟันหรือต่อสู้ ให้ได้นะ ตอนนี้เขาเลยเหมือนเป็นลักษณะที่อาจจะอยู่สงบนิ่งสักพักหนึ่งเพื่อคิดนะคะ เพื่อคิดไตร่ตรองถึงปัญหาว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถผ่านพ้นในเรื่องของปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ เขา ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะวุ่นวายใจนะ ถึงแม้เขาจะแบบเงียบนิ่งไปเนี่ยนะคะเขาก็ไปคิดอย่างค่อนข้างที่จะมีสติแล้วก็มีสมาธิเหมือนกันนะคะ เขาก็อาจจะเป็นลักษณะที่ค่อยๆคิดอะโดยที่วางแผนไปถึงอนาคตข้างหน้า โดยเฉพาะในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ จะเห็นว่าเขาอาจจะโฟกัสมุ่งไปที่เรื่องของความมั่นคงในอนาคตเป็นหลักนั่นเอง ต่อไปเราลองไปดูนะคะ โอเค สถานการณ์เป็นยังไง 2 ไม้ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเข้าไปสู่สังคมใหม่ๆนะคะหรือว่าการได้ค้นพบว่าเราเนี่ย นะคะต้องการอะไรต้องการใครนะที่เป็นโลกของเราเป็นในเรื่องของ คนที่ใช่สำหรับเรานะแต่มันมี energy ของบางทีเป็นเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะการที่จะรอคอยการมาพบเจอกันตอนนี้เนี่ยบางคนอาจจะ มีคนรายล้อมข้างกายอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เราจะรู้ว่าใครคือคนที่เราต้องการมากที่สุดใครคือคนที่เป็นของเรานั่นเองนะคะ ที่ผ่านมามันค่อนข้างจะมีในเรื่องของความทุกข์ใจเหมือนกันเช่นการ คิดมาก นะคะการวิตกกังวลบางคนอาจจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะเพราะว่า อาจจะด้วยของปัญหาอุปสรรคหรือระยะทางนี่แหละนะคะหรือว่าความที่จะต้องดูห่างไกลห่างเหินหรืออะไรแบบนี้นะมันทำให้คุณอาจจะวิตกกังวลนะคะเดอะมูนเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับ อาจจะมีความหวาดระแวงนะคะ หวาดระแวงว่าเขาจะมีความจริงใจไหมหรือว่าเขาจะทำอะไรให้มันชัดเจนหรือเปล่านะคะเพราะว่าอาจจะมองว่าความสัมพันธ์อาจจะดูลุ่มๆดอนๆหรือว่าดูไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ ชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกด้วย แต่อย่างไรก็ตามอะนะคะความรักมันก็เหมือนกับแบบมันก็มีความลุ่มหลงอยู่ในนี้นะคะมันมีความเสน่หาอยู่นะคะถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกยังไม่ค่อยมั่นใจอะไรก็ตามนะบางทีเราก็มีการสร้างกำแพงใส่เขาเหมือนกัน นะคะหรือว่าด้วยความไม่แน่ใจนี่แหละ นะเกี่ยวข้องกับ เรื่องของความระแวงนะคะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหนื่อย คนที่แบบคอยคิดที่จะหวาดระแวงนะคะหรือว่าวิตกกังวลมากเกินไปอ่ะมันก็คือความสัมพันธ์ที่เหนื่อยนั่นเองนะคะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะแต่อย่างไรก็ตามอ่ะคุณยังมีการสืบส่องกันนะคะยังมีการสืบส่องกันอยู่ด้วย บางทีก็มีความดื้อหรือมีทิฐิต่อกันเหมือนกันนะคะซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งกันได้บ้างเหมือนกันนะคะเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต่างคนต่างก็อาจจะเอาแต่ใจหรือว่าต่างดื้อดึงในส่วนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่ถูกต้องก็ตามนะคะตรงนี้ก็ต้องระวังเพราะว่ามันอาจจะนำในเรื่องของปัญหาด้านการสื่อสารหรือว่าอะไรการใช้อารมณ์ในการตัดสินได้เหมือนกันบางทีอยากจะตัดสินใจอะไรปุบปับฉับพลันนะคะอยากที่จะ ตัดความสัมพันธ์ไปอะไรแบบนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มองว่าสองคนเนี่ยยังมีพื้นฐานในเรื่องของความรักกันอย่างเหนียวแน่นนะคะอย่างเช่นอาจจะเคยวาดหวังในอนาคตร่วมกันความเป็นครอบเป็นครัวนะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีในเรื่องของการแต่งงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเช่นวางอนาคตเรื่องของการแต่งงานการมี ครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงอะไรแบบนี้นะคะยังเป็น energy ตรงนี้อยู่นะว่ายังมีความคาดหวังในเรื่องตรงนี้เนาะแต่ว่า อย่างที่บอกแหละปัญหาอุปสรรคนะคะ 7ไม้เข้ามานะ บางคนอาจจะห่างกันด้วยระยะทางก็ตาม บางคนมีปัญหาสิ่งแวดล้อมภายนอกรอบๆตัวนะคะ มันทำให้แบบเราต้องฝ่าฟันกันต่อไป ความแตกต่างระหว่างทั้งสองคนนะคะ หรือว่าในเรื่องของการที่เรามีความรู้สึกว่า เราต้องไปนั่งต่อสู้แข่งขันกับเรื่องราวของความรักนะคะ มากเกินไปหรือต้องต่อสู้กับ อุปสรรคต่างๆ แต่ว่าพอดีมีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามานะคะ ปิดท้ายก็เลยคิดว่าความรักครั้งนี้มันยังอยู่ แล้วมันก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะ ล้นหัวใจอยู่ มันก็เลยน่าจะฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคไปได้พอสมควรนะคะ ในตอนนี้นะ นี่ก็คือ เรื่องราวนะคะ โดยรวมนั่นเอง คนที่เกี่ยวข้องกับคุณนอกจากนี้มีใครได้บ้างนะคะ ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนั่นเอง แล้วก็ปัญหาอุปสรรค นะคะ ในเรื่องของปัญหาของความรักนะ บางคนอาจจะไปเจอเรื่องราวของคนมีโลกมากกว่า1ใบ นะคะ แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่ มีครอบครัวในบางคนนะคะ หรือครอบครัวเข้ามามีอิทธิพลอะไรประมาณนี้เหมือนกัน โอเค ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าแล้วเขาคนนั้นคิดอะไรอยู่ในใจ ขอทราบความในใจของเขาคนนั้นว่าเขาคิดอะไรนะคะ I can't think the right words to say เขา บางทีที่ช่วงที่เงียบหายห่างไปเนี่ย คือเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรหรือว่าคิดคำพูดไหนออกมานะคะ คือมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างอยู่ในนั้น แล้วมันไม่สามารถพูดออกมาได้นั่นเอง I have a hard time being valuable ตัวเขาค่อนข้างมีปัญหาหรือว่าความเศร้าเสียใจอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวนะคะ ที่รุมเร้าหรือว่าปัญหาที่เราเคยมีปัญหาต่อกัน I secretly admire you แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงชื่นชมนะคะ หลงไหลในตัวคุณอยู่นะ แต่บางทีบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณรู้ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้บอก แต่จริงๆแล้วอะ ในเรื่องของความชื่นชม ความชื่นชอบในตัวคุณเนี่ย มันก็อยู่ในใจของเขาเสมอเลยนั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูนะคะ ในเส้นทางแห่งความรักของ ชาวมังกรเป็นอย่างไร เส้นทางแห่งความรัก Bad attitude Karmic partner และ lack of sleep เนี่ยค่ะ มีคนนอนไม่หลับกับความสัมพันธ์เหมือนกันเนาะ อาจจะด้วย เรามีความรู้สึกว่าเราคิดมากไปนะคะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความคิดมาก ความวิตกกังวล ความหวาดระแวง นะคะ ความไม่ค่อยมั่นใจหรือไม่ค่อยเชื่อใจอะไรเนี่ย มันทำให้เราบางคนถึงกับนอนไม่หลับนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราอาจจะมีในเรื่องของ bad attitude นะคะ ทัศนคติในเชิงลบ ต่อเขามากเกินไปนะคะ คือแทนที่จะ ทำให้ความรักเนี่ยมีความสุขนะ แต่พอไปมีทัศนคติเชิงลบเข้ามา คิดถึงกันในแง่ลบหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นความทุกข์นะคะ มันก็เลยกลายเป็นความทุกข์ทั้งที่มีในเรื่องราวของความรักอยู่ตรงนี้เนาะ แทนที่ทางที่ดีนะคะ ควรจะใช้ความรักตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้แบบว่าทั้งสองคนนะคะ ได้มีความสุข แล้วก็ได้ขับเคลื่อนในสิ่งที่ดีๆเนี่ยนะคะ มันจะได้ไม่ต้องมาเศร้าทุกข์ระทมนะคะ เหมือนกับเป็นคู่คามิกคู่กรรมอะไรอย่างนั้นเลยนะ ด้วยเรื่องของอารมณ์จิตใจและความคิดเป็นหลักนั่นเอง ต่อไปเราลองไปดูกันในส่วนของภาพความรักความสัมพันธ์ ขอภาพความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวมังกรในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไร ความรักนะคะ มีคนที่ส่องสืบส่องจนได้เรื่องนะคะ บางทีก็คือไปสืบส่องแล้วเราก็ไปน้อยอกน้อยใจนะคะ ว่าเขาไปให้ความสำคัญกับคนอื่น สิ่งอื่นอะไรต่างๆนานานะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกโกรธเสียใจ แล้วก็ระวังในเรื่องของความขัดแย้งเนาะ เอาประเด็นนี้ขึ้นมาถามไถ่หรือว่ามีการถกเถียงกันได้ แล้วมันก็ทำให้เกิดแบบทะเลาะกันไป แล้วบางคนอาจจะแบบหลงเหลือไว้แต่เพียงความรู้สึกไม่ดีต่อกันนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปดูว่าลักษณะความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ลักษณะความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของชาวมังกร The Devil Forgive and Forget Karmic Relationship นี่มีพา Karmic ขึ้นมา2ใบนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาทบทวนความสัมพันธ์นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร มันยึดติดกันมากไปหรือเปล่า ความสัมพันธ์เป็นลักษณะของการตัดกันไม่ขาดนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่อาจจะครอบงำนะคะ กันมากเกินหรือว่า obsess นะคะ เป็นลักษณะของยึดติดกันมากเกินไปหรืออะไรอย่างนี้นะในส่วนนี้เนี่ย ในที่คุณมีปัญหากันเนี่ยนะคะ ก่อนอื่นต้อง forgive ก่อน ให้อภัยนะคะ แล้วก็ลืมเรื่องราวไม่ดี ลืม โดยเฉพาะความคิดลบทัศนคติไม่ดีเนี่ยนะคะ ลองลืมไปนะ เพราะไม่งั้นนะคู่คุณนะ มันจะไม่ค่อยมีความสุขนะคะ แทนที่จะมีความสุขก็ไม่มีความสุขเป็นคู่กรรม แต่ถ้าคุณมีปัญหากันในเรื่องของการที่คุณเข้าไปอยู่ในวงโคจรของพวกความรักซ้อนปิดบังซ่อนเร้นนะคะ คนที่แบบมีเจ้าของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ต้องไปอยู่ในวงโคจรของความสัมพันธ์ในลักษณะเป็นคู่กรรมนะคะ นั่นก็คือมันยากนะคะ ที่จะมีความสุขนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์แบบลักษณะแบบนี้ยังไงมันก็ไม่มีใครมีความสุขนะคะ ใครที่มีโลก2ใบ3ใบอะไรก็ตามนะคะ คุณอาจจะต้องถอยออกมาเนาะ แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันไปซะ หรือมีการ let go นะคะ ปล่อยวางหรือว่าตัดใจอะไรอย่างนี้ มันน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนั่นเอง คำแนะนำสำหรับ ชาวมังกรในช่วงนี้เป็นอย่างไร คำแนะนำนะคะ pay attention to the red flag, you deserve love และ express your love นะคะ ก่อนอื่นคุณต้อง มั่นใจในตัวเองก่อนนะคะ ว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดีนะคะ ลองถอยออกมาดูว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะมันคู่ควรกับคุณไหม มันเป็นความรักที่ดีหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราต้องการในเรื่องของความสุข ต้องการในเรื่องของความรักที่ดีอะ เราก็อาจจะต้อง ดูกับคนที่เราเข้าไปดิวนะคะ หรือว่ามีความสัมพันธ์เนี่ย เขามีแนวโน้มที่จะ ทำให้เรามีทัศนคติในเชิงลบหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นว่า คุณเป็นคนขี้หึงขี้หวงอะไรเงี้ยนะคะ เป็นต้นนะ สมมติว่าคุณเป็นคนที่หวาดระแวงง่ายอะไรเงี้ย แล้วคุณไปดิวกับคนที่แบบมักจะมีสัญญาณเตือนอะไรออกมาบ่อยๆ ว่าเขาอาจจะไปคุยกับคนนู้นคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็แสดงว่ามันเป็นความรักที่อาจจะไม่ได้เหมาะสมคู่ควรกันก็ได้ คือมันอาจจะไม่ได้มีใครผิดใครถูกแต่ว่า เราเลือกคนที่ดีลด้วยมันเข้ากับ ตัวเราหรือเปล่าหรือว่าปัญหาของเรานะคะ เราต้องรู้จักตัวเองก่อนอะไรแบบนี้นะคะ Pay attention to the red flag บางคนเป็นคนขี้หึง แต่ว่าไปดีลกับคนที่เขามีทัศนคติที่แบบ เขาอาจจะมีความเชื่อดั้งเดิมนะคะ จากความเชื่อหรือครอบครัวสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ในสังคมที่แบบ เขาสามารถที่จะมีคนรักได้หลาย ๆ คนหรืออะไรเงี้ย แน่นอนมันก็ไปกันคนละทิศละทางนะคะ มันเหมือนเป็นทัศนคติไปนะคะ ซึ่ง เราก็คงจะไปเปลี่ยนยากในตรงนั้นนั่นเอง Express your love นะคะ เมื่อคุณเจอกับความรักที่คู่ควรและเหมาะสมแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอนะคะ คุณอาจจะแสดงออกซึ่งความรักนะ ได้เลยนะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องไปเล่น mind game อะไรมากมายนะคะ เพราะว่าบางที บางคนมัวแต่เล่น mind game เยอะแยะนะคะ มัวแต่ อะไรล่ะ บางคนแนะนำให้ มีการ ถอยห่างจากความสัมพันธ์อะไร มากมาย คือมันขึ้นอยู่กับกรณีเนาะ บางทีถ้าหากว่าเราเล่นเกมมากเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ความรักไม่มั่นคงได้เหมือนกันนะคะ เราลองไปดูนะคะว่า ความคิด ข้อคิดสำหรับชาวมังกรในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ขอข้อคิดหนึ่งข้อให้กับชาวมังกรในช่วงนี้ มีข้อคิดอะไรให้กับชาวมังกรบ้าง Stop caring what other things นะคะ บางทีคุณอาจจะแคร์ความคิดของคนอื่นมากเกินไปนะคะ ก็มันทำให้คุณเครียดนะ เพราะฉะนั้นลองหยุดที่จะแคร์หรือแม้แต่ คุณอาจจะแคร์ว่าคนนั้นเขาจะคิดยังไงคนของคุณนะคะคนนั้นเขาจะคิดยังไงหรือคนนั้นเขาจะไปมีคนนู้นคนนี้คนอื่นอะไรมากมายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดึงตัวเองกลับมาสนใจกับความคิดนะคะของตัวเองดีกว่านะอย่าไปมุ่งหวังกับ คาดหวังกับเรื่องของความคิดของคนอื่นมากมายนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่มีความสุขนั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวนะคะของชาวมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe like share นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่แชร์แบ่งปันมานะคะแล้วก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่เดี๋ยวบล็อก description ด้านล่าง ในวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ